สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ครับผมจะมาสอนวิธีการเปิดไอตัว Always on Display ครับผมAlways on Display มันเป็นยังไงผมเดี๋ยวให้ดูนะครับ พอดับเครื่องใช่ไหมครับผม มันจะเป็นแบบนี้นะครับ มันจะมีเวลาแล้วก็ปฏิทินแล้วก็พวกแบตเตอรี่แล้วก็ข้อความบอกนะครับ นะครับ มันจะเป็นประมาณนี้นะครับ โอเค ก็ผมมาสอนวิธีการเปิดเลยนะผมนะครับ อันนี้ผมใช้เครื่อง HOT 40 Pro นะ ปกติ HOT 40 Pro มันจะไม่มีตัว Always on Display ติดมานะ อันนี้ผมไปหามาดาวน์โหลดเนี่ยผมไปหา Always on Display มาจากไอตัวเครื่องInfinix ที่เป็นที่มันมีไอตัวAlways on Display ที่ติดมานะครับผม ผมก็ไปแกะมาแล้วก็ไปติดตั้งนะครับผม แต่พอติดตั้งเสร็จปุ๊บวิธีการเปิดมันจะไม่มีในตัวติดในตัวตั้งค่านะผม เพราะว่ามันจะไม่มีตัว Always on Display ติดมานะ ในแอปตั้งค่านะ เมื่อเราติดตั้งแอป Always on Display ไปแล้วมันจะไม่มีให้เราไปเปิดในการตั้งค่านะ เราต้องเปิดในตัวนี้นะครับผม นี่นะ ที่ผมใช้เปิดจะเป็นตัวนี้นะ ตัวลิกใช้งานแอคอะไรสักอย่างอะ Activity นะ เนี่ยตัวแอปนี้สามารถโหลดใน Play Store ได้เลยนะครับ โอเค เมื่อเราติดตั้งมาแล้วนะครับ ให้เราทำการกดเปิดเลยนะ โอเค กดเปิดเลยผม พอกดเปิดมาปุ๊บให้เราทำการพิมพ์นะครับผม พิมพ์คำว่าเปิดนะครับผม พอพิมพ์เสร็จปุ๊บก็จะขึ้นมานะผม เปิดแสดงผลเสมอนะ ให้เรากดเข้าไปครับ นี่เลยนะครับ นี่นะ นี่ผมเปิดเรียบร้อยนะ ก็จะมีตัวเลือกมากมายผมให้เราที่อยากจะปรับแต่งนะครับผม ให้เราเลือกผมว่าจะเลือกแบบไหนนะครับ โอเค โอเค นาฬิกาดิจิทัลก็ประมาณนี้นะครับ โอเค สามารถเลือกสีได้นะครับผม สีของตัวฟอนต์นะครับผม สีข้อความนะ โอเค มีสีเหลืองแล้วก็สีฟ้าแล้วก็ น่าจะสีฟ้านะถ้าจำไม่ผิด นี่สีอะไร สีม่วงใช่ไหม โอเค เราสามารถเปิดก็ได้นะผม เนี่ย สามารถเปิดก็ได้นะครับผม เปิดปิดก็ได้นะครับผม โอเค ผมจะเลือกเป็นตัวนี้แล้วกันนะ โอเค เราสามารถตัวเลือกตัวชี้นะผม ตัวเข็มสั้นเข็มยาวครับผมได้นะโอเค แต่อย่างนี้จะเป็นสีนะปรับได้แค่สีนะครับ โอเค ผมก็จะเลือกเป็นสีนี้แล้วกันนะ โอเค อาจจะมองไม่เห็นนะครับ เพราะว่าผมอยู่ในที่มืดนะ โอเค เราทำการกดปรับใช้นะ โอเค มันก็จะบอกว่าตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เราทำการกดดับเครื่องนะ โอเค ประมาณนี้ครับผม นี่เลย ประมาณนี้ผมก็ประมาณนี้ครับนาฬิกานะครับผม เมื่อเราดับหน้าจอก็จะเป็นประมาณนี้นะ ส่วนใครที่อยากจะได้ตัว Always On Display ผมจะทิ้งลิงก์โหลดให้นะ เราสามารถปรับเลือกเราสามารถเลือกเปิดก็ได้นะผมเลือกตัวนี้ก็ได้นะผม ก็จะมีโลกนะครับผม หรือว่าเราจะเลือกแบบกรอบรูปนะผมสามารถเพิ่มกรอบรูปใส่ได้นะครับโอเค ประมาณนี้นะผม อันนี้ใช้ได้ในตัว Android 13 นะ ตัว Always On Display นะโอเค ก็มีแค่นี้ผมสำหรับ วิธีการสอนเปิดไอตัว Always On Display ผม ก็ประมาณนี้นะครับผม ส่วนใครที่จะได้ Always On Display ผมจะทิ้งลิงก์โหลดให้เลยนะครับผมก็เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะผมก็ขอบคุณที่มารับชมผมสวัสดีครับบ๊ายบาย